สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูข้อมูลสเปคต่างๆของ Burgman สี่ร้อย รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็นบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นยอดนิยมจากทางค่ายซูซูกิละครับ หลายๆ ท่านอาจจะมองหาข้อมูลต่างๆ ของตัวรถไว้ไปใช้งานในรูปแบบของตัวเอง หรือออกทริปเดินทางไกล จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ ไฟส่องสว่างด้านหน้าเป็นแบบแยกซ้ายขวา ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ใช้หลอด แอล อี ดี ทั้งหมดแบบ Full แอล อี ดี เลยแหละครับ รวมถึงมีไฟ Daylight ที่สวยงามมากเลยครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกัน โดยดีไซน์ built-in กับตัวรถครับ windshield ด้านหน้าเป็นแบบใสไม่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ถือว่าช่วยปกป้องลมปะทะตัวผู้ขับขี่ได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นั้นก็ออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียว เป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิตอล โดยวัดรอบและความเร็วรถจะเป็นแบบอนาล็อกวงกลมซ้ายขวา และจะเป็นจอข้อมูลดิจิตอลตรงกลาง บอกรายละเอียดอย่างเช่น เวลา ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ทริป อุณหภูมิ เป็นต้นครับ ประกับแฮนด์ข้างซ้ายประกอบไปด้วยสวิตช์ไฟเลี้ยว แตร ไฟสูง ไฟต่ำ ประกับฝั่งขวามีสวิตช์สตาร์ท สวิตช์ไฟฉุกเฉิน สวิตช์ off run กุญแจเป็นแบบ Immobilizer ฝังชิปป้องกันการโจรกรรมด้วยครับ ตรงคอนโซลกลางหน้ารถมีเก๊ะเก็บของสองฝั่งซ้ายขวา โดยฝั่งขวามีช่องเสียบจุดบุหรี่ไว้ต่ออะแดปเตอร์ไว้ใช้งานไฟ สิบสอง โวลต์ด้วยครับ ช่องเติมน้ำมันอยู่บริเวณตรงกลางระหว่างที่วางเท้าทั้งสองข้าง สามารถกดปุ่มเปิดฝาถังได้ และต้องใช้กุญแจในการเปิดถังอีกทีครับ เบาะนั่งชิ้นเดียวยาว สอง ระดับระหว่างผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย เบาะนั่งสบายใช้งานได้ดีเลยครับ ไม่เมื่อยมากเวลาขับขี่ทางไกล และเป็นมิตรกับคนไทยที่ความสูงเบาะนั้น ไม่มากขับขี่ง่าย ไม่ต้องเขย่งครับ แถมยังสามารถปรับระดับพนักพิงผู้ขับขี่ได้ด้วย ด้านท้ายก็มีที่จับกันตกมาให้ด้วย โดยออกแบบเผื่อรองรับการติดตั้งแหลกท้าย กล่องสัมภาระหรือพนักพิงได้ด้วยครับ พื้นที่เก็บของใต้เบาะนั้นมีขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้หนึ่งใบ และโช้คค้ำเบาะก็มีมาให้ด้วยครับ ส่วนที่วางเท้าเป็นแบบ สอง องศาที่ช่วยผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นขณะเดินทางไกล ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกคู่ซ้ายขวา มาพร้อมคาลิปเปอร์แบบ สอง ลูกสูบพร้อมระบบ เอ บี เอส ขนาดยางด้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า เป็นยางดันลอประบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นแบบโมโนโชคเดี่ยว สามารถปรับระดับได้ เบรกเป็นแบบดิสเบรก มาพร้อมระบบ เอ บี เอส เช่นกันครับ ขนาดล้อและยางด้านหลังขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า เรามาดูในส่วนของโคมไฟท้ายกันบ้างครับ ถือว่าออกแบบมาได้เข้ากับตัวรถ โดยใช้หลอด แอล อี ดี เต็มระบบเช่นกับไฟหน้าครับ รวมถึงไฟเลี้ยวก็ใช้แบบ แอล อี ดี เช่นกัน ขับตอนกลางคืนสามารถมองเห็นไฟเลี้ยวไฟท้ายได้อย่างชัดเจนแน่นอนครับ เจ้า Burgman สี่ร้อย มีเบรกมือให้ใช้ขณะจอดทางลาดชันด้วยนะครับ คือจะมีสวิตช์กดอยู่ที่บริเวณคอนโซลหน้าก็ใช้งานได้เลยครับ และ Burgman สี่ร้อย รุ่นใหม่นี้มีการเพิ่มระบบ Traction Control นะครับ ที่ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรี ป้องกันการลื่นไถล โดยกล่อง อี ซี ยู จะสั่งตัดการจ่ายไฟไปที่หัวเทียน โดยระบบ Traction Control นี้ผู้ขับขี่สามารถเลือกเปิดหรือปิดใช้งานได้ด้วยตัวเองครับ โดยปุ่มเปิดปิดนั้นจะอยู่ที่ปุ่ม Start Built-in ใช้ร่วมกันครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ โดยเครื่องยนต์นั้นจะเป็นแบบสูบเดียว สี่ จังหวะ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ปริมาตรกระบอกสูบ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด สิบจุดหก ต่อ หนึ่ง ให้แรงม้าสูงสุด ยี่สิบเก้า แรงม้า ระบายความร้อนด้วยน้ำ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด จุดระเบิดแบบดิจิตอล ส่งกำลังผ่านสายพาน ซี วี ที ครับ เครื่องยนต์ใหม่นี้ถูกปรับปรุงให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้น และแถมยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยครับ โดยความเร็วสูงสุดที่เจ้า Burgman สี่ร้อย ทำได้ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับ สำหรับสีสันใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีสีแนะนำมาให้ถึง สาม สีครับ คือสีเทา สีดำด้าน และสีเงิน silver ครับ ราคาแนะนำตอนเปิดตัว Suzuki แนะนำที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามตัวแทนจำหน่าย Suzuki ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ โดยทาง Suzuki มีการจัดโปรโมชั่นฟรีพรบ และยังมีกล่องสัมภาระท้ายให้ด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Burgman สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ คุณผู้ชมเห็นว่าคุ้มค่าคุ้มราคาน่าซื้อมาใช้งานหรือไม่ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ